ตอนนี้โรงน้ำแข็ง โอ้โห เปิดเครื่อง วันนี้วันที่ 4 เมษายน 2566 แอบเปิดเครื่องตั้งแต่ยังไม่ 5 โมง 4 โมงครึ่งมันเปิดเครื่องแล้วตอนเนี้ย ยังไม่ 5 โมงเย็นเลยเนี่ย เราดูสิเสียงเครื่องทำน้ำแข็งนั่นนี่ ดูเครื่องมันหอนอะ่ะ มันเป็นคลื่นเสียง คลื่นความถี่เสียง ที่สูงมาก แล้วกว่าจะปิดเครื่องนะพรุ่งนี้นู่นแหละ ตอนสายๆนู่นแหละ เปิดตั้งแต่วันนี้พรุ่งนี้ตอนสายๆมันปิดเครื่อง วันนี้มันปิดเครื่อง 11 โมงกว่าเหมือนกัน เปิดแต่เมื่อคืน ปิดเครื่อง 11 โมงกว่า แล้ววันนี้เหมือนกัน มันเปิดเนี่ยตั้งแต่ยังไม่ 17 นาฬิกา มันเปิดตั้งแต่ 16 นาฬิกา 30 นาทีนะ แต่เพิ่งมาอัดคลิปนั่นนี่ แล้วพรุ่งนี้มันถึงจะปิดน่ะ ไม่รู้จะปิดกี่โมงอะพรุ่งเนี้ยโอ้ตอนนี้ทุกวันนี้มันทำงานเกิน 18 ชั่วโมงแล้วเนี่ย มันอะไรของมันวะเนี่ยหนวกหูแบบน่ารำคาญมากเลยอะเสียงมันดังตอนคืนยิ่งดัง หน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่ออกมาดูแลไม่ออกมาแก้ไขใดๆทั้งสิ้นเลยอ่ะเงียบกันไปหมดเลย เงียบเป็นเป่าสากเลยโอ้ยต้องอุดหูไว้นะนี่ดูสิเนี่ย หูอื้อโอ้โหเดี๋ยวนี้สัญญาณมันแรงมาก มันสัญญาณขึ้นความถี่มัน